พบกันต่อในรายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของคาวาซากิ ในการเปิดตัวรถแข่งคันใหม่ล่าสุด นั่นก็คือ Ninja ZX-25R Race ซึ่งก่อนหน้านี้คาวาซากิได้มีการเตรียมแผนจะเปิดตัวกันในงาน Osaka Motorcycle Show ครั้งที่ 36 ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 20 ถึง 22 มีนาคม รวมถึงงานโตเกียวมอเตอร์ไซเคิลโชว์ระหว่างวันที่ 27 ถึง 29 มีนาคม 2563 ที่ผ่านมา แต่ปรากฏว่าได้มีการประกาศยกเลิกเพราะว่ามีการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ดังนั้นจึงได้มีการนำมาเปิดตัวกันผ่านทางเว็บไซต์ของคาวาซากิเมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2563 ที่ผ่านมา โดยคาวาซากิมีการประกาศอย่างชัดเจนครับว่า มีแผนจะจัดแข่ง ZX-25R One Make Race ในปี 2021 ก็คือปีหน้า โดยมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมการแข่งขันให้กับทั้งผู้ที่มีประสบการณ์และไม่มีประสบการณ์ ซึ่งการแข่งขันนี้เป็นกิจกรรมสร้างฐาน หรือว่าขยายฐานกลุ่มลูกค้าใหม่ๆ ก่อนจะมีการต่อยอดไปสู่รถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ต่อไปในอนาคต คุณผู้ชมอาจยังไม่ทราบกันนะครับว่าที่ญี่ปุ่นในเวลานี้ต้องบอกว่าในช่วง 10-20 ปีที่ผ่านมานี้ก็ว่าได้ ยอดขายมอเตอร์ไซค์ปรับตัวลดลงทุกปี ผู้ที่ขี่มอเตอร์ไซค์ใหม่ๆมีน้อยลง ดังนั้นการแข่งขันหรือจัดแข่งในแบบ One Make Race จะเป็นการช่วยกระตุ้นให้กลุ่มคนรุ่นใหม่ๆได้ขึ้นมาขับขี่มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์กันต่อไป และก็แน่นอนครับว่าถ้ามีการจัดแข่งที่ญี่ปุ่นคาวาซากิในเมืองไทยของเราก็มีการเตรียมแผนจัดแข่งเช่นกัน ในรายการ Kawasaki Road Racing Championship 2021 ก็คือปีหน้า จากข้อมูลล่าสุดได้มีการระบุอย่างชัดเจนแล้วครับว่า Ninja ZX-25R นั้นจะมีสเปคพื้นฐานก็คือ 46 แรงม้าที่ 15,000 รอบต่อนาที ย้ำนะครับว่า 46 แรงม้าที่ 15,000 รอบต่อนาที ซึ่งตัวแข่งนี้นะครับต้องบอกว่าจะมีแรงม้าที่เพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน แต่ไม่ได้มีการระบุไว้อย่างชัดเจนว่าจะมีแรงม้าเท่าไหร่ ชิ้นส่วนทั้งคันได้มีการปรับแต่งใหม่ทั้งหมด ชุด fairing หน้า fairing ท้าย ใช้คาร์บอนไฟเบอร์จาก A-Tech Black Diamond Racing สวิงอาร์มหลังหุ้มด้วยคาร์บอนไฟเบอร์ ท่อไอเสียเป็นท่อสูตรของ Beat Japan รุ่น Nacert R Evolution Type 2 เป็นท่อไทเทเนียมทั้งใบครับ มีการชุบอโนไดซ์ไล่สีได้อย่างสวยงาม ช็อคอัพหน้าเป็น upside down ของเดิมจากโชว่ามีการปรับเซตภายในใหม่ และมีการชุบแกนช็อคอัพด้วยไทเทเนียมไนไตรให้ความลื่นมากกว่าปกติ บอกไปแล้วครับว่า Fairing ทั้งคันนั้นทำจากคาร์บอนไฟเบอร์แต่ว่าเฟรมตัวถังที่เป็นเฟรมเหล็กนั้นเป็นการหุ้มนะครับด้วยคาร์บอนไฟเบอร์เช่นกัน ก้านเบรกก้านคลัตช์ของสไนเปอร์ปรับได้ 6 ระดับและพับได้ รวมถึงการ์ดแฮนด์นะครับทางด้านขวามือกันเบรกก็เป็นของสไนเปอร์เช่นกัน สังเกตดูจะนะครับว่าฝาครอบสเตอร์ รวมถึงตัวถังนั้นมีการหุ้มด้วยคาร์บอนไฟเบอร์ เกียร์โยงปรับระดับได้ รวมถึง quickshifter บังโคลนครอบล้อทำจากคาร์บอนเช่นกัน และจุดที่หลายคนสังเกตเห็นก็คือเรื่องของโช้คหลังใช้ของ ZX-10R นะครับมาเป็นสเปคในการปรับแต่งในครั้งนี้ เป็นแบบมี sub tank ปรับได้ทั้ง 3 จุดก็คือทั้ง rebound สปริง preload และ compression damping สปริงสีเขียวให้ความสวยงาม วางตำแหน่งนอนลงไปนะครับได้อย่างลงตัว ยืนยันนะครับว่าตัวถังเป็นเหล็กนะครับหุ้มด้วยคาร์บอนรวมถึง swing arm ก็เช่นกัน ส่วนกันลื่นถังนะครับก็เป็นของ A-TEC และในส่วนของ fairing ท้ายแบบตูดมด ก็เป็นของ A-TEC Black Diamond อย่างชัดเจนครับ เห็นลวดลายของเนื้อคาร์บอนแล้วต้องบอกเลยว่า Ninja ZX-25R Race คันนี้ให้ความดุดัน คมเข้มและก็เร้าใจ ยางหน้าหลังเป็นของ Dunlop Sport Max 13 SP ส่วนโซ่เป็นของ RK BL 520A XW และก็สเตอร์เป็นของ RK เช่นกัน และนี่ก็คือความดุดันของ ZX-25R Race ที่มีการเตรียมความพร้อมในการจัดการแข่งขัน One Make Race ในปี 2021 ก็คือปีหน้า บอกเลยครับว่าการเปิดตัวของ ZX-25R ในครั้งนี้คาวาซากินั้นจริงจังเป็นอย่างยิ่งครับ จะเป็นการลุยตลาดทั้งอาเซียน รวมถึงตลาดในญี่ปุ่น เพื่อสร้างความคึกคักให้กับกลุ่มมอเตอร์ไซค์ sport racing ในอนาคต ลุ้นเพียงอย่างเดียวครับว่าการเปิดตัวของ ZX-25R ในเมืองไทยนั้นจะมีราคาเท่าไหร่ ถ้าไม่แพงเกินไป รับรองได้ว่ากระแสของ 4 สูบเรียง 250 ซีซีแจ้งเกิดในเมืองไทยได้อย่างแน่นอนครับ